สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูเตยจะมาสอนวิชาพละศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน วันนี้ครูเตยจะมาพูดถึงเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานเบื้องต้นก่อน ให้นักเรียนได้ทราบกันว่ามีกี่ประเภท มีการเคลื่อนไหวแบบใดบ้าง เพื่อจะนำไปสู่การเคลื่อนไหวร่างกายและก็การ เล่นกิจกรรมการทำกิจกรรมที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีกี่แบบ มาดูกันนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานเป็นการในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะคะ ต้องมีการปฏิบัติปฏิบัติกิจกรรมทั้งอยู่กับที่และเคลื่อนที่ ซึ่งในบางครั้งอาจจะต้องใช้อุปกรณ์หรือสิ่งของประกอบการปฏิบัติกิจกรรมนั้นๆ การปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ดีจึงต้องอาศัยทักษะการเคลื่อนไหวที่ดี ซึ่งการเคลื่อนไหวแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามรูปแบบ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการเคลื่อนไหวพื้นฐานเนี่ยที่แบ่งออกเป็นสามรูปแบบตรงเนี้ยมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย หนึ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่มีการปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางต่างๆ เพื่อปฏิบัติกิจกรรมโดยไม่มีการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายไปที่อื่น เช่น การนั่งอ่านหนังสือ การยืนเคารพธงชาติ การนั่งรับประทานอาหาร การยืนบิดลำตัว นักเรียนจะสังเกตได้ว่าการปฏิบัติกิจกรรมพวกนี้จะไม่มีการเคลื่อนที่ไปที่อื่น แต่จะมีการแค่ปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทาง เพื่อปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนั้นน่ะได้ดียิ่งขึ้น แบบนี้เรียกว่าการเคลื่อนไหว แบบอยู่กับที่ อ่ะเดี๋ยวมาดูการเคลื่อนไหวแบบที่สองกันนะคะว่าคืออะไรบ้าง การที่ มาดูตัวอ่ะมาดูตัวอย่างก่อน การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ การยืนบิดคอ การนั่งมือแตะปลายเท้า แบบนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ ต่อไปการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ มาดูกันเลยนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่เป็นการปรับเปลี่ยนและทีนี้ท่าทางด้วย เพื่อปรับเปลี่ยนท่าทางเพื่อให้ร่างกายมีการเคลื่อนที่จากที่หนึ่ง ไปยังอีกที่หนึ่ง หรือเคลื่อนย้ายร่างกายไปในทิศทางต่างๆ เพื่อให้สามารถปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างสะดวก เช่น การเดินไปโรงเรียน การวิ่งออกกำลังกาย การคลานของเด็ก หรือการกระโดดข้ามรั้ว อ่ะ มาดูตัวอย่างกันว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ได้ การวิ่งเล่น เห็นไหมคะ มีใครวิ่งอยู่ที่เดิมไหมลูก ไม่ค่ะ บางทีเราก็จะวิ่งไปข้างหน้า วิ่งไปข้างหลัง วิ่งไปด้านซ้าย วิ่งไปด้านขวา หรือวิ่งไปในทิศทางทะแยง เราวิ่งได้หมดเลยค่ะ อยู่ที่เราว่าเราจะวิ่งแบบไหน อ่ะ มาดูอย่างที่สอง การเดินออกกำลังกาย การเดินก็จะมีการเดินไปด้านหน้าและการเดินถอยหลัง ไม่มีใครสามารถเดินไป ครูเตยจะพูดยังไงดี นักเรียนสามารถเดินไขว้ขาไปข้างๆแบบนี้ได้ไหม ได้ แต่ว่าไม่มีใครเขานิยมทำ เพราะว่าถ้าเราทำปุ๊บ บางทีถนนที่เราเดินหรือลู่วิ่งที่เราวิ่งมันอยู่แค่นี้ ถ้าเราทำแบบนี้ เราก็จะออกนอกลู่วิ่งไป อาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ มาดูแบบที่สาม การเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยแบบการปฏิบัติกิจกรรม ก็จะมีอุปกรณ์เข้ามาด้วย เพื่อให้เราเนี่ยปฏิบัติกิจกรรมได้ดีขึ้น อย่างเช่น การออกกำลังกาย การเล่นกีฬา คนพวกนี้ที่ออกกำลังกายหรือคนที่เล่นกีฬาจำก็ต้องมีอุปกรณ์หรือสิ่งของประกอบในการปฏิบัติกิจกรรม ดังนั้นการเคลื่อนไหวลักษณะนี้ผู้ปฏิบัติจะต้องมีทักษะในการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน แบบผสมผสานคืออะไร ก็คือทั้งอยู่กับที่บวกกับเคลื่อนที่ในตัวเดียวกัน เรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน แล้วมีอุปกรณ์เข้ามาอยู่ด้วย เนี่ยแหละค่ะ นี่คือการเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์ ไปดูตัวอย่างกันเลยว่ามีอะไรบ้าง การเคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์ ก็จะใช้ทักษะ นักเรียนต้องมีทักษะการใช้อุปกรณ์ สิ่งนั้นก่อน อย่างเช่น นักเรียนอยากเล่นบาส นักเรียนก็ต้องมีทักษะการเล่นบาส การเลี้ยงบาส การเดาะบาส หรือว่านักเรียนอยากเล่นแบดมินตัน นักเรียนก็ต้องมีทักษะการตีลูกแบด การส่งลูกแบด การเสิร์ฟลูกแบด นักเรียนต้องมีทักษะในการใช้อุปกรณ์ต่างๆนั้นก่อน เพื่อให้นักเรียนสามารถนำมาประกอบกิจกรรมหรือมาเล่นกีฬาได้อย่างมีความสุข เช่น เตะลูกบอล นักเรียนต้องเดาะฟุตบอลเป็น ต้องเลี้ยงฟุตบอลเป็น หรือการเดาะตะกร้อ นักเรียนก็ต้องฝึกเดาะตะกร้อ รับตะกร้อ ส่งตะกร้อ การเล่นแชร์บอล นักเรียนก็ต้องมีทักษะการรับบอล การส่งบอล การทำประตู การแบ่งทีม ถ้านักเรียนไม่มีนักเรียนก็จะเล่นแชร์บอลไม่ได้ หรือว่าการตีลูกเทเบิลเทนนิส เทเบิลเทนนิสคืออะไรคะลูก คือการตีปิงปองใช่ไหมคะ การตีปิงปองนักเรียนก็จะตีได้ นักเรียนก็ต้องจับไม้เป็น เดาะลูกได้ รับลูกได้ เสิร์ฟลูกได้ แล้วก็การเล่นเคลื่อนไหวได้ ถ้านักเรียนไม่มีพื้นฐานการใช้อุปกรณ์พวกนี้นักเรียนก็จะไม่สามารถปฏิบัติกิจกรรมเกี่ยวร่วมกับอุปกรณ์ชนิดนั้นได้ หรือว่านักเรียนประกอบเล่นได้ แต่นักเรียนก็จะเล่นได้อย่างไม่ถูกวิธี แล้วก็จะเล่นได้ไม่อย่างอย่างไม่มีความสุขนั่นเอง อ่ะมาดูต่อกันเลยนะคะ ตัวอย่าง นี่เลย กระโดดเชือก อยากเล่นกระโดดเชือก นักเรียนต้องมีทักษะพื้นฐานก่อนเลย คือการกระโดด ก่อนที่นักเรียนจะเข้าไปกระโดดเชือกได้อย่างเงี้ย นักเรียนต้องวิ่งเข้าไปด้วยใช่ไหม เนี่ยแหละค่ะ เอาทักษะการกระโดดที่แบบอยู่กับที่บวกกับการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ได้เรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหวแบบอะไรคะ ผสมผสาน เมื่อเป็นการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานเสร็จแล้วนักเรียนก็เรียนรู้จากวิธีการกระโดดเชือก นักเรียนก็วิ่งเข้าไปกระโดดเชือกกับเพื่อน แล้วก็นับ หนึ่งถึงสิบ หรือว่าใครถึงยี่สิบ หรือใครได้เยอะกว่านั้น เนี่ยแหละค่ะ นักเรียนก็จะสามารถเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ได้อย่างมีความสุข อุปกรณ์ที่ใช้อันแรกคือวิ่ง เอ้ย ขอโทษค่ะ คือเชือก นักเรียนก็จะสามารถกระโดดเชือกได้อย่างมีความสุข เอามาดูอันดับที่สอง การโยนรับส่งลูกบอล นักเรียนก็ต้องมีทักษะการรับบอล การส่งบอล ต้องมีทักษะการรับบอล ส่งบอล เพราะว่าถ้านักเรียนไม่มีทักษะการรับบอลส่งบอลเพื่อนส่งบอลมาให้แล้วเรากลัวเราหลบหนีปุ๊บบอลก็จะกระเด็นมานี่ นักเรียนก็จะเล่นกันอย่างมีความสุขไหมคะ ไม่มีความสุขแล้ว เพราะว่าเพื่อนกลัวบอล คนนู้นกลัวบอล เราก็จะไม่อยากส่งบอลให้คนที่กลัวบอล และนักเรียนก็ต้องมีพื้นฐานก่อน นักเรียนจะได้เล่นประกอบอุปกรณ์ได้อย่างมีความสุข อ่ะ มาดู การเคลื่อนไหวแบบผสมผสานที่คุณครูพูดเมื่อกี้ การเคลื่อนไหวแบบผสมผสานก็จะเป็นการนำทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานแบบอยู่กับที่แบบเคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์มาผสมผสานให้มีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องเพื่อปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานต่างๆในการเคลื่อนไหวได้อย่างมีความสุข เดี๋ยวครูเตยจะมาพูดถึงเรื่องการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานกันนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง การเคลื่อนไหวแบบผสมผสานแบบอยู่กับที่และเคลื่อนที่ได้คือการกระโดดหมุนตัว การกระโดดหมุนตัวก็คือนักเรียนต้องยืน ลำดับแรกคือยืน ลำดับที่สองย่อเข่า ลำดับที่สามออกแรงดันปลายเท้าทั้งสองข้าง ลำดับที่สามออกแรงดันปลายเท้าทั้งสองข้าง และถีบตัวเองให้ลอยสูงจากพื้น พร้อมกับลำดับที่สี่พร้อมกัน ลำดับที่สี่พร้อมกัน บิดลำตัวหมุนไปทางซ้ายหรือขวากลางอากาศ โดยหมุนเป็นหนึ่งรอบ ลำดับหนึ่งเลยยืนตรง นักเรียนยืนตรงสองข้าง เสร็จปุ๊บนักเรียนย่อเข่าลง ย่อเข่าลง เสร็จปุ๊บออกแรงดันตัวเองขึ้น พร้อมหมุนตัวเองเป็นวงกลม เพื่อให้กลับมายืนอยู่ในตำแหน่งเดิม แบบนี้เรียกว่ากระโดดหมุนตัว วันนี้ครูเตยจะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำเป็นกิจกรรมแรก คือการกระโดดหมุนตัว ครูเตยจะไม่ให้นักเรียนทำการบ้าน โดยการเขียนใส่หนังสือหรืออะไร แต่วันนี้นักเรียนจะต้องมายืนกระโดดหมุนตัวแล้วถ่ายคลิปส่งมาให้ครูเตยดู เดี๋ยวครูเตยจะแนบตัวอย่างท้ายคลิปนี้ไว้ให้นะคะ อันนี้จะเป็นการอธิบายไปก่อน แล้วเดี๋ยวครูเตยจะยกตัวอย่างการกระโดดหมุนตัวให้นักเรียนทำและให้นักเรียนถ่ายคลิปส่งมาอวดคุณครูกันว่านักเรียนกระโดดหมุนตัวได้ถูกต้องไหม แล้วครูจะเช็คชื่อจากการถ่ายคลิปส่งครูมานะคะอ่ะเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายตัวนี้ครูเตยพูดถึงเรื่องกี่เรื่องคะ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ การร่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสาน และก็การเคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์ วันนี้ครูเตยจะใช้การเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน เพราะตอนนี้นักเรียนอยู่ชั้นป สี่ แล้ว เดี๋ยวนักเรียนเราไปทำกิจกรรมกันเลย เรื่องการกระโดดหมุนตัว วันนี้นักเรียนจะต้องกระโดดหมุนตัวและส่งคลิปกลับมาให้ครูเตยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยว่ากระโดดหมุนตัวเป็นยังไง
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้